สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TarnLittleTarot นะคะ วันนี้หมอตาลจะมาอ่านเรื่องราวสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่เรื่องราวสถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า วันนี้จะมาเปิดด้วยสองสำรับก็คือมีทาโร่หนึ่ง Oracle Card หนึ่ง วันนี้มีหัวข้อนะคะ ใจสองดวง ความรู้สึกจิตวิญญาณสอง สองคนสองดวงนะคะ ยังคงรู้สึกถึงกันนั่นคือ Twin Flame เนาะ วันนี้เราจะมาดู Twin Flame นะคะ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าเปลวไฟคู่ คนที่คุณคิดถึงอยู่ตลอดเวลา คนที่คุณตัดยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ก็วนกลับมาเจอกันอยู่ดีนะคะ พยายามตัดใจแล้วก็ทำไม่ได้ ไม่ใช่โดนของ ไม่ใช่โดนมนต์สะกดนะคะ ไม่มีเรื่องพวกนั้นนะ แต่เป็นในเรื่องของความรู้สึก Twin Flame จะเป็นในลักษณะคิดและรู้สึกแบบเดียวกัน เป็นกระจกเงาสะท้อนซึ่งกันและกัน มีบางอย่างที่คล้ายกันแต่ก็มีความแตกต่างนะคะ ในการดำรงชีวิตเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้น คนที่คุณคบอยู่ คนที่คุณคุยอยู่จะใช่ Twin Flame ของคุณหรือเปล่า เรามาดูกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปนะคะ หมอตาลจะบอกทุกครั้งว่านี่คือดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังแล้วก็เลือกรับแต่คำแนะนำที่ดีไปนะคะ ที่ไพ่เขาแนะนำมา เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินความสัมพันธ์ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักเข้ามานะคะ สอบถามได้ผ่านช่องทางไลน์นะคะ รับทุกวันเลย เริ่มต้นที่ ถ้าเป็นคำถามก็คำถามเริ่มต้นที่หลักสิบเลย ยี่สิบเก้า สามสิบเก้า นะคะ ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ แล้วอันดับแรกนะคะ อันดับแรกเราจะมาดูวันที่เกี่ยวข้องลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับ Twin Flame ของคุณนะคะ คนคนนั้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย หรือ แอล จี บี ที นะคะ จะใช่ Twin Flame ของคุณหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ soulmate คะ วันนี้นะคะ random ความรักหมอตาลขอเน้นไปในเรื่องของ Twin Flame ละกัน เพราะว่าอยากทำเนาะ อยากทำแล้วก็มีลูกดวงหลายท่านที่ดูดวงส่วนตัวกับหมอตาลส่วนมากนะคะ คู่ที่เขาคบอยู่คุยอยู่จะเป็นในลักษณะของ Twin Flame ก็เอาใจ <laughs> ทำคลิปเอาใจลูกดวงแล้วกันนะอ่ะมาดูค่ะ วันที่เกี่ยวข้องก็คือมีวันจันทร์ วันพุธ วันศุกร์ วันอาทิตย์ค่ะ ลัคนาราศีอาจจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์อยู่ที่กรกฎ มีน เมษ ธนูนะคะ พลังงานตัวเลขก็คือ หนึ่ง สอง สี่ หก เก้า สิบสอง สิบเอ็ด นะ Twin Flame มาเลย สิบเอ็ด หมายเลข สิบเอ็ด นะ สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สิบสี่ สี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ สี่สิบสอง เอ่อ สี่สิบเก้า เก้าสิบสี่ เก้าสิบหก หกสิบเก้า สี่สิบหก หกสิบสี่ หมอตาลบอกไปยังเอ่ย ประมาณนี้เลยนะคะ ตัวเลขแล้วหมายเลข Twin Flame ก็เกิดขึ้นนะคะ หมายเลข สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนาะ จะเป็นหมายเลขของ Twin Flame เรามาดูว่าไพ่ทาโร่จะขึ้นเป็น Twin Flame หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นึกถึงใครคนนั้นไว้เลยจ้า มาจ้า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตอธิษฐานก่อนนะคะ ขออนุญาตนะคะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามา รับชมรับฟังคลิปในวันนี้ อุ้ยอุ้ย ไพ่ โอ้โห เอาจริงไหมคุณ เอาจริงนะคุณ และ Twin Flame เกิดขึ้นด้วย เห็นไหม หมายเลข เอ่อ Four of Wands คือหมายเลขของ Twin Flame นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด จริงๆ นะ อ่ะ เขาอยากออกก็ให้เขาออกนะคะ อ่ะ มา เอาใหม่ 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 มา ขออนุญาตค่ะ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของพวกคุณทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ ขอให้คำทำนายในครั้งนี้ บอกเรื่องราวสถานการณ์ความรักกับคู่ของคุณ กับคนที่คุณนึกถึงอยู่ กับคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ ใช่ Twin Flame หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ออกมาอีกแล้วค่ะ และสลับหน้าการ์ดออกมาอีกแล้วนะคะ หมอตาลให้ดูนะคะ หมอตาลจะเลือกห้าใบก่อนนะคะ ไม่ว่าใครคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเลย แอล จี บี ที คิว นะคะ Twin Flame ของคุณน่ะ เขารู้สึกยังไงตอนนี้นะคะ เขาคิดยังไงอยากบอกอะไรคุณเพิ่มเติมไหมอะ ใบแรกที่เราเปิดได้กันก็คือ บางคู่บางคนนะคะ เคยเป็นคู่เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว บางคู่บางคนแต่งงานกันแล้ว บางคู่บางคนอยู่กินด้วยกันแล้วนะคะ เป็นคู่รักก็พูดง่ายๆ เป็นคู่ชีวิตนะคะ มีไพ่ของการอยู่ด้วยกัน รักกันนะคะ ครองคู่กัน หรืออีกหนึ่งกรณีก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของเอ่อ Wheel of Fortune เกิดมา แล้วไพ่ของการสารภาพรักเกิดขึ้นมา บางคนบางคู่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เขารู้สึกผูกพันกับคุณ อยากใช้ชีวิตคู่แบบเป็นคู่ผัวตัวเมียนะคะ ขออนุญาตใช้คำโบราณโบราณนิดนึง เป็นในลักษณะแบบ อยากให้เป็นคู่ชีวิต อยากแต่งงาน อยากใช้ชีวิตด้วยนะคะ ใครคนนี้นะ มีหลากหลายพลังงานนะ โชคชะตานำพาให้ได้มาพบกัน คนคนนี้เชื่อในเรื่องของ Destiny คนคนนี้เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต คนคนนี้เชื่อในเรื่องของการเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เขากำหนดไว้แล้วนะคะ เป็นในลักษณะแบบว่า โชคชะตาทางความรักอะ เขารู้สึกได้เลยว่าคือคุณและต้องเป็นคุณนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้นเนาะ เอ่อ เรื่องราวความรักที่ผ่านมาณปัจจุบันน่ะ จนถึงปัจจุบันนี้มันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกันไปนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะดีไป Wheel of Fortune สำหรับนี้ไม่ใช่ว่าโชคชะตามันจะการกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีเสมอไป บางครั้งมันก็เกิดเรื่องราวที่มันคาดเดาไม่ได้นะคะ ควบคุมไม่ได้ ก็เป็นในเรื่องของการที่ต้องต้องยอมจำนนนะคะ ต่อโชคชะตานะคะ ดีไหมไพ่ต่อมาคือดีนะคะ เป็นไพ่ของ King of Cup นะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ เขาจะ รักคู่ชีวิตเขามากนะ คนคนนี้จะรักแฟนมาก จะทุ่มเทให้แฟนมาก จะไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายที่เจ้าชู้ หรือว่ามีใครไปเรื่อยนะคะ คุณกำลังเจอความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมั่นคง ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน ต่อจากนี้อดีตคุณอาจจะเคยเจอเรื่องราวเหตุการณ์ที่ไม่ดีมานะคะ เกี่ยวกับคนรักเก่าใดๆก็ตามนะคะ แต่โชคชะตามันกำลังเปลี่ยนไป หมุนวนเปลี่ยนผัน ให้คุณเจอคนที่รักคุณด้วยความจริงจังจริงใจและชัดเจนนะคะ เป็นในลักษณะแบบนั้นสามใบออกมาดีนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะ Hangman แต่ก็ต้องรอก่อนค่ะ มีในเรื่องของกรรมเข้ามานะคะ บางคู่บางคนก็ไม่ได้สามารถรักกันได้โดยง่ายๆ จะต้องผ่านอุปสรรคในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของงาน ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง ความพร้อมไม่พร้อมใดๆเอ่ยนะคะ เข้ามามีอุปสรรคมากมาย บางคนเจอกันก็ติดความสัมพันธ์ค่ะ คือ เขาอาจจะเจอคุณตอนที่คุณมีแฟนอยู่แล้ว เออ คุณมีแฟนอยู่แล้ว แต่เขาโสดอะไรอย่างนี้ สลับกลับกันได้ เขาเจอคุณในวันที่ตัวคุณนั้นโสด แต่ตัวเขายังมีความสัมพันธ์กับคนรักปัจจุบันอยู่นะคะ มีหลากหลายสถานะนะคะ ดูตามชีวิตจริงของคุณที่เกิดขึ้นนะคะ มันมีในเรื่องของการต้องรอค่ะ รอจังหวะชีวิตที่มันเหมาะสม รอจังหวะชีวิตที่มันควรจะเป็นนะคะ เร่งรีบไม่ได้นะ ความรักความสัมพันธ์นี้ต้องปล่อยให้มันเป็นไปในทิศทางของ สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้น สิ่งที่ควรมันจะเป็น ถ้าคุณเข้าไปยุ่งในความสัมพันธ์ตอนนี้หรอ หมอตาลบอกเลยนะคะ กรรมหนักมากนะคะ ถ้า มีในเรื่องของศีลธรรมข้อที่สามนะคะ มันจะมีผลกระทบต่อชีวิตคุณและเขา หนักมากๆ มันจะเป็นโซ่ตรวนพันธนาการแบบภาพเลยค่ะนะคะ อาจจะมีเรื่องของกฎหมาย อาจจะมีในเรื่องของการฟ้องร้อง อาจจะมีในเรื่องของการผิดศีลธรรมและหนึ่งเนาะ อาจจะมีในเรื่องของการ เจ็บเนื้อเจ็บตัว เสียใจนะคะ เสียความรู้สึกด้วยนะคะ ฉะนั้นปล่อยให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ ที่ความสัมพันธ์มันไม่ชัดเจนเลย มันคลุมเครือสำหรับบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ที่มันหยุดกันไปพักกันไปเว้นระยะห่างก็ได้นะคะ ก็ปล่อยให้กาลเวลาเป็นตัวพิสูจน์ ปล่อยให้โชคชะตานะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune เกิดขึ้น นำพาไปแล้วกันนะคะ ถ้าคนคู่กันสุดท้ายแล้วก็จะต้องคู่กันนะคะ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งในวันข้างหน้านะคะ ถ้าคนเกิดมาเพื่อคู่กันเกิดมาเพื่อรักกันมันจะต้องมีวันนั้นค่ะ แต่ตอนนี้ถ้าคุณไปเร่งไปรีบไปยุ่งในความสัมพันธ์ที่ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีเจ้าของแล้วนะคะ ยุ่งเหยิงมากบอกเลย ยุ่งเหยิงจริงๆ อาจจะติดในเรื่องของคดีไหมไม่รู้ค่ะอ่ะคุณตัวคุณหรือตัวเขาก็ได้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง แรงๆนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ บ้าบิ่นกล้าบ้าบิ่น เป็นผู้หญิงผู้ชายที่กล้าบ้าบิ่นนะ ชัดเจนกับความรู้สึกชัดเจนกับตัวเอง คุณอาจจะไม่ชอบเลย ถ้าคุณรู้ว่าเขามีแฟนหรือตัวคุณมีแฟนอยู่แล้ว คุณก็จะเว้นระยะห่างสถานะที่ชัดเจนจริงๆนะคะ แบบจริงจังเลยนะคะ คือแบบไม่เอาไม่ผิดศีลข้อสามไม่ยุ่งผิดลูกผิดเมียใครนะ คุณเป็นคนชัดเจนแบบนั้นนะคะ ใจมันผูกพันนะ ใจมันรักใจมันต้องการ แต่ก็ต้องเบรกความสัมพันธ์นะคะ คุณเป็นในลักษณะที่รู้ตัวเอง มีเหตุมีผลค่ะ มีความเป็นผู้นำเด็ดเดี่ยว โดดเดี่ยวด้วยนะ จิตใจรู้สึกโดดเดี่ยวไหมล่ะเออเป็นคนที่มีอดีตความรักนะคะะความรักณปัจจุบันหรืออดีตก็ได้นะ ไม่ค่อยตอบโจทย์นะคะ กับคู่ปัจจุบันนะคะสำหรับบางคน แต่ไพ่แสดงออกถึงคนที่มีอดีตความรักไม่ค่อยดีนะคะ เออเป็นคนที่ไม่หวานเลย เป็นคนพูดจาตรงไปตรงมาอ่าชัดเจน คิดอะไรก็พูดแบบนั้น บางครั้งก็ อาจจะถนอมน้ำใจนะ คุณเป็นคนถนอมน้ำใจคนอื่นนะ แต่คุณจะไม่เอาความหวังดีประสงค์ร้ายอะไปให้คนอื่นนะคะ คุณก็จะพูดแบบตรงไปตรงมา แต่ในลักษณะที่แบบ เอาใจเขามาใส่ใจเราด้วยนะคะ ไม่ใช่ผงผาง ไม่ใช่คนลักษณะผงผาง แต่เป็นคนตรงไปตรงมาชัดเจน เออ แต่คำพูดลักษณะคำพูดคุณค่อนข้างพูดเป็นคนที่มีเหตุผลอะรู้จักถนอมน้ำใจ แต่ก็ต้องบอกทางอ้อมนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ ความเป็นตัวตนนะคะ เออ อีกอย่างหนึ่งนะนิสัยที่ไม่ดีอย่างหนึ่งคุณรู้ตัวไหมนะคะ ไม่ว่าคุณหรือคนคนนี้นะ เอาไปสลับพลังงาน ถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นเขา เป็นคนที่ชอบควบคุมความสัมพันธ์นะคะ อันนี้เลิกได้เลิกนะ <laughs> เลิกได้เลิกนะ อย่าควบคุมแฟน อย่าควบคุมคนรักนะคะ อย่าไปสั่งการว่าเธอจะต้องทำแบบนั้น เธอจะต้องเป็นแบบนี้นะ คนเราไม่ชอบหรอกนะ ถ้าใครมาสั่งคุณอะว่าคุณจะต้องทำแบบนี้เป็นแบบนี้สิ คุณก็ไม่ชอบใช่ไหม ฉะนั้นอย่าควบคุม อย่าสั่งการใครนะคะ อ่า Page of Pentacles อ่ะ คนคนนี้มีความจริงจังจริงใจให้คุณนะ หมอตาลเห็นถึงความ ความใส่ซื่อ หมอตาลเห็นถึง ความแบบว่าอะไร ไม่ได้คิดอะไรแบบว่าเชิงชู้สาวมากนัก เพียงแต่ว่ารู้สึกดีๆ อยากสานสัมพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีตัวจริงเขาก็ยังไม่ทำอะไรนะคะ เป็นในลักษณะการแบบว่าเฝ้าดูอยู่ห่างๆนะคะ เออ มีสิ่งดีๆมามอบให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำใจน้ำจิ้ม ขนมของฝากใดๆ ก็มีมาให้อยู่เสมอนะคะ มันเป็นเหมือนจุดเริ่มต้นทางความสัมพันธ์นะคะ กับคนคนนี้แหละนะคะ คนคนนี้รอคอยค่ะหมอตาลรู้สึกว่าเขารอคอยความจริงจริงใจจากคุณด้วยนะ ความมั่นคงที่คุณอาจจะมีให้เขาสักวันหนึ่งนะคะ ถ้าคนทั้งคู่ติด ความสัมพันธ์ลักษณะใดหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าทั้งคู่ไม่ได้ติดใครใด ๆ เลย ต่างคนต่างเป็นโสดในความสัมพันธ์หมอตาลเชื่อว่า คนคนนี้กำลังรอโอกาสที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณอยู่นะคะกำลังรอโอกาสจังหวะเหมาะๆดีๆนะคะ ที่จะเข้ามาแสดงความจริงใจ ความรู้สึกที่มีต่อคุณให้คุณได้เห็นนะคะ การเข้ามาคุณอาจจะเกิดความสับสนลังเลได้นะไพ่ของความสับสนลังเลได้นะ อาจจะไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เพราะว่าคุณก็เจอมาเยอะมาหนักเหมือนกันเนาะถ้าเป็นอดีตคนรักรักครั้งเก่านะคะอ่าอาจทำให้เกิดกำแพงใจ อาจทำให้เกิดว่าความรักครั้งนี้มันไม่ปลอดภัยหรือเปล่า ความรักครั้งนี้ต้อง เออเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ฉะนั้นเลิกค่ะ เลิกคิดมากนะคะ ดูปัจจุบัน ดูความเป็นจริง อยู่กับปัจจุบันมีสตินะคะ เรียกสติตัวเองกลับมาค่ะ อยู่กับปัจจุบันณขณะนะคะ ดูความเป็นจริงอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งโฟกัส อย่าเพิ่งตัดสินใจ อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะคะ ไพ่บอกมาแบบนั้น ให้ดูก่อนนะคะ ถ้าคุณอยากเดินหน้าต่อ เดินหน้าต่อได้ไหมหมอตารู้สึกว่าเดินหน้าต่อได้ แต่ค่อยๆไป ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ถ้าคุณยังไม่พร้อม ก็ให้ในสถานะเพื่อนคนคุยไปก่อนก็ได้นะคะ เพื่อดู ความชัดเจน ความ จริงใจจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนหลายๆคนอยากอยากสานสัมพันธ์กับคุณมากๆนะ คุณรู้ตัวไหมนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีเซ็กแอพเพลสูง เป็นคนที่ค่อนข้างเป็นที่จับตาจับใจจับจิตใครหลายๆคนไพ่คู่เกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าเป็นคู่ที่ อาจจะเป็นในเรื่องของอายุที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ ไม่มากก็น้อย ไม่ไม่เกินสิบปีค่ะ ความแตกต่างในเรื่องของอายุไม่เกินสิบปีหรอกนะคะ Knight of Swords ค่ะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ อาจจะทำงานในสายบู๊บู๊ลุยๆนะคะข้าราชการก็ได้ สายอะไรที่มันจะต้อง take action ใช้ร่างกายพละกำลังออกแรง เออ ไม่ใช่สายชิวๆนั่งโต๊ะอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่สายชิลแล้วกันนะคะ คนคนนี้ไม่ใช่สายชิลนะ อีกหนึ่งลักษณะโดดเด่นความเป็นเขา เขาก็อาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะ เช่นเดียวกันกับคุณนะคะ ที่เขาอยากจะเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ อืม คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ยอมใครเช่นเดียวกันนะ อ่า บางครั้งก็ดื้อ <laughs> ก็ดื้อนิดนึง ดื้อดึง อ่ะ เป็นคนที่ดื้อดึงนิดนึงนะคะ ชอบ ชอบเขาเรียกความสำเร็จ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานอาชีพตัวเองเนี่ยจะต้องประสบความสำเร็จแล้วระดับหนึ่งนะ เป็นคนที่มีดีในตัวเองละกันนะคะ ถ้าในเรื่องความรักเขาจะเน้นในเรื่องของการแสดงออกการกระทำ เป็นซะส่วนใหญ่นะคะคำพูดคำจาหวานหวานเออคิดถึงนะ อยากพาไปเดทนู่นนี่นั่นเออมาหาได้ไหมไปหาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคนคนนี้จะไม่ค่อยมีนะคะจะเป็นในลักษณะที่แบบ เน้นในเรื่องของการกระทำอยากดูแลอยาก support ก็ อ่ะ มาหาซื้อของมาให้เอาของมาฝากเออเป็นในเรื่องของการแสดงอะแสดงออกเลยว่าอยากดูแลอยาก support อยากให้อยากทุ่มเทนะคะเป็นในลักษณะแบบนั้นไม่ว่าอุปสรรคทางความรักจะเป็นเช่นไรนะคะเขาคนนี้พร้อมพร้อมที่จะยืนเคียงข้างคุณนะคะ The Oracle คำทำนายนะคะเป็นไพ่พิเศษนะ คำทำนายเขามีการไปปรึกษานะเนี่ย มีการไปปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ อาจจะเป็นโหราศาสตร์ใดโหราศาสตร์หนึ่งนะคะ Page of Swords อ่ะ The Moon ค่ะ อ่ะ Page of Cups ความรู้สึกที่มีต่อคุณมันมากล้นเหลือเกินนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นราชินีค่ะ เป็นตัวจริงเสียงจริง เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกนะคะ ไพ่ Empress เกิดขึ้น และไพ่ของ Twin Flame ก็รู้สึกว่ามีนะ ไพ่สำรับนี้จะมีนะคะ ความแตกต่างที่เหมือนกันนะคะ High Priestess คู่คู่จิตวิญญาณ นะคะ คู่ที่มีเซนส์สัมผัส คู่ที่สามารถสื่อสื่อถึงกันได้นะคะ มีค่ะเกิดขึ้นนะคะ และเป็น Twin Flame จริงๆนะคะ คุณก็เป็นคนหน้าตาดี เขาก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ แต่คนทั้งสองคนมาโคจรกันเนี่ยหมอตารู้สึกว่ามันคือ destiny จริงๆค่ะ เมื่อเจอกันรู้จักกันแล้วอยู่ในความสัมพันธ์แล้ว คนทั้งคู่จะคิดถึงกันมาก คนทั้งคู่จะไม่สามารถตัดขาดกันได้ เหมือนมันมีอะไรบางอย่างอะคำพยากรณ์นะคะ The Oracle ก็คือคำพยากรณ์ที่เขาพยากรณ์ไว้แล้วอะที่เขาจารึกไว้แล้ว ที่เขาขีดเขียนไว้แล้วอะค่ะ ว่าความรักของคุณกับคนคนนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้นะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มันเหมือนได้ถูกวางไว้แล้วนะคะ ฉะนั้นตอนนี้นะคะ ถ้ายังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น ความสัมพันธ์ยังนิ่งๆ ยังไม่ชัดเจนใดๆเอ่ยนะคะ ยังไม่ได้เดินหน้าถอยหลังไปไหน ฉะนั้นกลับมาโฟกัสที่ตัวเองค่ะหมอตาลจะบอกเสมอ กลับมาโฟกัสที่ตัวเอง ทานอาหารที่ดีแต่งตัวให้สวยเลิศหล่อปังกันไปเลยนะคะ คือการรักตัวเอง ดูแลตัวเอง ทุ่มเทให้กับตัวเอง ให้กับชีวิตตัวเองค่ะ มาเป็นอันดับแรกและสิ่งดีๆจะวิ่งเข้าหาคุณเองนะคะ คนคนนี้จะ take action ไหม คนคนนี้จะแสดงออกทางด้านความรักไหม หมอตารู้สึกว่าเขาจะแสดงออกนะคะ เขาจะแสดงออกความรักที่มีต่อคุณนะ แต่อาจจะไม่ได้รวดเร็ว อาจจะเป็นในลักษณะมามาไปไปนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่สายลุยอ่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสในในในอาชีพตัวเองอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสชีวิตตัวเองอยู่ ฉะนั้นเขาจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากสักเท่าไหร่ แต่การที่อยากมีคุณอยู่ในชีวิตไหมอยากมีค่ะ อยากมีความรัก อยากมีคู่ชีวิต แต่คนเรามันก็จะต้องมองหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ มุมเนาะ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อ เรื่องการทำมาหากินก็จะต้องมีนะคะ ฉะนั้นคนคนนี้จะไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องความรักอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะแสดงให้คุณได้เห็นว่า เออ เขามีความรู้สึกดี ๆ ให้คุณนะ เขาต้องการคุณนะ เขาอยากดูแล เขาอยากเริ่มต้น เขาอยาก support คุณนะ ค่อย ๆ เป็น ค่อย ๆ แสดงออกนะคะ แบบอาจจะไม่ได้ชัดเจนเลยว่า เขารักคุณหรือบอกรักบอกชอบใด ๆ เลย ให้คุณสังเกตค่ะ ดูที่การกระทำแล้วก็ดูสิ่งที่เขา ลักษณะคำพูดคำจาด้วย ไปดูที่ชีวิตจริงนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่ปากอาจอาจจะไม่ตรงกับใจนะคะ มีในลักษณะของ Knight of Swords Page of Swords เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้าง ไม่หวานเลยอะ ไม่พูดจาไม่หวานไม่โรแมนติกเลย แต่เน้นในเรื่องของการใส่ใจอยากดูแลมากกว่านะคะ เออ การอยากให้ยืนอยู่เคียงข้าง ไม่ต้องพูดเยอะ พูดทำไมล่ะ คำว่ารัก คำว่าคิดถึง คำว่าชอบน่ะ เอ่อ ให้ให้ดูที่สิ่งที่เขาทำให้คุณแล้วกันนะคะ อันนี้ที่พี่ไพ่อยากบอกนะคะ ฉะนั้นคุณก็โฟกัสที่ตัวเองก่อนนะคะ ถ้าความรักยังไม่ ยังไม่ไปไหนทิศทางยังไม่อะไรโฟกัสที่ตัวเองค่ะ เป็นแบบนี้เลย ราชินีของเรานะคะ ราชินีของเราใบนี้นะคะ สวยๆหล่อๆเลิศๆนะคะทำตัวให้มีคุณค่าค่ะ อย่าลดทอนนะ อุ้ยเขาไม่สนใจเราเลย เขาไม่ทำอะไรเราไม่มีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราเลย ฉะนั้นอย่าลดทอนคุณค่า คุณได้ไพ่สูงสุดนะคะ ราชินี ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ Empress คุณได้ไพ่สูงสุดฉะนั้นจงทำตัวปฏิบัติตนให้เป็นคนที่มีคุณค่า อย่าลดทอนคุณค่าตัวเอง คุณมีดีค่ะ คุณมีดีในส่วนที่คุณมีนะคะ คุณมีดีเรื่องอะไรไปโฟกัสในเรื่องนั้น ไปจุดนั้นค่ะ มีดีในเรื่องของเอ่องานอาชีพ มีดีในเรื่องของการ support ผู้อื่น มีดีในเรื่องของความเป็นแม่คน ความเป็นพ่อคน ไปทำจุดนั้นให้ดีที่สุดค่ะ และความรักสิ่งดีๆหมอตาลเชื่อว่ามันจะวิ่งเข้าหาคุณนะคะ เขาจะวิ่งเข้าหาคุณเองนะอ่ะคุณมีคู่นะ แล้วมีเกณฑ์จะได้แต่งงานด้วยนะคะ คนคนนี้แหละหมอตาลเชื่อว่า Twin Flame คนคนนี้แหละนะคะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาในการพิสูจน์ความรักนิดนึงสำหรับใครที่เพิ่งเจอกันรู้จักกันนะคะ หมอตาลจะมาบอกวันที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีวันวันอะไรเอ่ย วันจันทร์ วัน พุธ <laughs> วันพฤหัสนะคะ วัน ศุกร์ วันเสาร์และวันอาทิตย์ วันเยอะนิดนึงนะ ไพ่เยอะหมอตาลเปิดเยอะ <laughs> ไพ่ก็จะเยอะนิดนึงเอามาดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องก็คือที่เราบอกกันเนาะ มีเมษใช่ไหมจ๊ะ กรกฎ ธนู มีน มีอะไรเพิ่มอีกไหมเอ่ยนะ ขอดูหน้าการนิดนึงนะ ประมาณนี้เลยลัคนาราศีไม่เยอะเท่าไหร่แต่วันเยอะนะคะ ประมาณนี้ตามนี้ มาดู Oracle Card อืม Oracle Card ค่ะ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ไปจนถึงอนาคตอีกหนึ่งเดือนก็ได้นะ อีกหนึ่งเดือนสองเดือนต่อจากนี้นะคะ ไพ่คือ random นะคะ ไพ่เล่าเรื่องนี้เวลาหมอตาลทำมันคือ random ไม่ว่าคุณจะเปิดมาเจอตอนไหนช่วงเวลาใดนะคะ นั่นคือช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ อ่ะดูกันสักสิบใบดีไหมเอ่ยสิบใบดีเนาะอืม มาดูกันนะคะ หมอตาลจะให้ดูหน้าการ์ดชัดๆนะ เดี๋ยวหมอตาลจะแปลที่หลังนะคะ ใบแรกคุณได้อะไรเอ่ย Heartbroken มาเลยจ้า อ่า อย่าเพิ่งใจสลายนะคะ ถ้า Heartbroken นะ เราเพิ่งเปิดได้แค่ Oracle Card ใบเดียวนะ อ่ะมาดู Karmic Relationship ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ยหมอตาลเปิดมาสองใบใจตุ้มๆต่อมๆอ่า Coffin อ้าวใบที่สามก็มาซะงั้นเลยจบเลยเหรอคะแม่อ่ะอย่าเพิ่งจ้าใจเย็นนะ ใจเย็นนะอ่า Lightning เห็นไหมใจเย็นมาแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์สำคัญจะเกิดขึ้น อ่ะ เป็นในลักษณะ Key honoring อ่า แล้วไงต่อจ๊ะ แล้วไงต่อ Ascending อ๋อโอเค โอเคแหละนะ โอเค แล้วมาเป็นในลักษณะของ Mirror แน่นอนแหละ Twin Flame คือกระจกเงา คือภาพสะท้อนซึ่งกันและกัน คุณมีด้านดีที่เหมือนกัน และมีด้านที่ไม่ดีเหมือนกันนะคะจำไว้นะ Twin Flame จะเป็นในลักษณะกระจกเงานะ อ่ะ <laughs> แล้วก็ออกมาตรงกับสิ่งที่หมอตาลพูดนะ อ่ะ Twin Flame ก็มา อ่ะ แล้วไง passion เออ passion มาสุดท้าย palm tree อ่ะ happy ending อ่ะ แรก ๆ อาจจะทุกข์หน่อย แรก ๆ อาจจะแบบว่า รู้สึกกดดัน รู้สึกเสียใจ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันจบแล้วหรอ ความรักครั้งนี้มันสิ้นสุดแล้วหรอ หมอตาลรู้สึกว่าบางคน บางคู่ บางกรณีนะคะ ฟังไว้นะ อาจจะต้องจบ จะต้องเลิก จะต้องจากกันก่อนหนึ่งจากกันในลักษณะคู่ปัจจุบันที่คุณคบอยู่นะคะ และความสัมพันธ์ที่คุณปวดร้าว เศร้าใจ เสียใจ ทรมานใจ คิดถึง คิดถึง อดีตความรัก karmic relationship อาจจะเป็นคู่ปัจจุบันก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกที่แบบรู้สึกทรมานกับคนคนนี้นะคะ มันจะจบลงค่ะ ไอ้สิ่งเจ็บปวดความรู้สึกปวดร้าว การสูญเสีย การแยกกันอยู่ การอยู่ห่างไกลกัน ความเศร้าใด ๆ deep hurt อะค่ะ deeply hurt เจ็บลึกบาดใจทรมาน มันจะจบลงนะคะ Coffin เกิดขึ้นนะ มันจะได้เป็นแบบไหนคะ New beginning ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่งนะคะกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนที่ many option เห็นไหมหมอตาลบอกแล้วกับคนที่มีตัวเลือกเยอะมากนะ และไพ่ก็บอกว่ามี seven of Cup เกิดขึ้น คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เป็นคนที่ไม่ไม่จำเป็นจะต้องจีบใครก่อน แต่มีใครหลาย ๆ คนจีบเขา ไม่ในลักษณะนั้นอ่ะทำไมได้เริ่มต้นกับคนแบบนี้ลักษณะแบบนี้ล่ะหมอตาล เออ มันคือชะตาค่ะอ่าแต่เรายังเราเพิ่งแค่ห้าใบไงใจเย็นนะใจเย็นฟังให้จบนะคะอ่ะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งจบ คุณเพิ่งเลิก คุณเพิ่งจากกับใครสักคนหนึ่งนะคะ หรือกับคนคนนี้แหละมันต้องอยู่ในช่วงที่ separate จากกันจบกันเลิกกัน แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่มันค่อนข้างเซอร์ไพรส์หัวใจ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้เจอกับใครที่คุณไม่คาดฝัน เจอกับคนที่รู้สึกว่า เขาจะใช่ไหมนะ <laughs> ทำไมดูเหมือนเจ้าชู้จังเลย ทำไมดูเหมือนคุยหลายคน ทำไมดูเหมือนมีตัวเลือกทางเลือก มันคือบททดสอบทางใจค่ะ อ่า ฉะนั้นจิตใจเราต้องมั่นคงนะจ๊ะ อ่า Ascending ไม่จำเป็นต้องกลัวค่ะนะ ความสัมพันธ์นี้ ความสัมพันธ์ใหม่ๆนี้นะคะ คุณจะได้เจอ คนที่เขาใช่สำหรับคุณนะคะ เป็นคนที่คุณจะผ่านมาได้ยังไงน่ะ คุณจะรู้ได้ยังไงกับคนคนนี้ นำเหตุการณ์ในอดีตค่ะ ชีวิตในอดีตที่คุณได้เรียนมา ได้ซ้ำสั่งสมเรียนมานะคะ จากความสัมพันธ์ เรียนในเรื่องความสัมพันธ์คนรักคู่ชีวิตนะคะ จากตัวคุณเองหรือจาก บุคคลรอบข้างนะคะ ที่อาจแบบเพื่อนคุณอาจจะมาปรึกษานู่นนี่นั่นเออความรักเป็นอย่างนั้นแกความรักเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะนำมาปรับใช้กับตัวคุณเองค่ะ เพื่อสั่งสมประสบการณ์นะคะ แล้วคุณจะไม่ได้ผิดหวังกับความรักต่อจากนี้นะคะ คุณจะเจอกับคนที่เหมือนคุณมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบเฮ้ยแกทำไม เขาเหมือนเราจังเลยวะ เออ คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ บางสิ่งบางอย่างเหมือนกันมากนะคะฉะนั้น Twin Flame อะเมื่อคุณมี mindset มีความ mindset ก็คือความคิดการกระทำแล้วก็ สิ่งที่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะเอ่อ mindset ความคิดหรือการแสดงออกใดๆนะคะ ฉะนั้นจะต้องมี ความคิดที่ดีอยู่เสมอนะคะ ต่อตัวเองต่อมุมมองผู้อื่นนะคะ อยู่เสมอ แล้วคุณก็จะได้เจอคนที่มี mindset ลักษณะเดียวกันกับคุณ มีความคิดทัศนคติเดียวกันแบบกับคุณเข้ามาในชีวิตนะคะ คนทั้งคู่เป็น Mirror แล้วก็ Twin Flame นะคะ เป็นเหมือนหยินและหยาง มีความแตกต่างกันมาก ก็อย่างที่บอกนะ Twin Flame จะมีความแตกต่างในเรื่องของอายุ สัญชาติ ประสบการณ์ชีวิตนะคะ อย่างเช่นอาจจะแบบว่าเป็นอาจจะไม่ได้ถึงต่างชาติ บางคนก็เป็นต่างชาติ บางคนก็อยู่กันคนละภาค คนละแดนนะคะ แดนไหนคะ แดนเหนือแดนใต้ ตะวันออก อีสาน กลางอะไรแบบนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนั้น แต่มันมีความ balance นะคะ มันมีความสมดุลในความรักครั้งนี้นะคะ ทั้งคู่จะเป็นคนให้ อีกคนนึงเป็นคนรับ อ่ะ สลับกันบ้าง เขาเป็นคนให้คุณ คุณเป็นคนรับ อ่ะ คุณเป็นคนให้เขา เขาเป็นคนรับ จะเกิดลักษณะความสัมพันธ์แบบนี้ค่ะ มันไม่จำเป็นจะต้องพยายามมากนะ ตอนแรกอาจจะต้องพยายามมาก เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ต้องฝ่าฟันวิบากกรรมเนาะ มีในเรื่องของ Hangman จะต้องมีในเรื่องของการรอคอย การพิจารณาด้วยสติใดๆเอ่ยนะคะ ผ่านชีวิตคู่ความรักมานะคะ และจะต้องเติบโตยืนหยัดให้ได้เป็นในลักษณะแบบนั้นคุณจะได้เจอ แล้วบางคนที่ได้เจอกันแล้วจะได้มีการ union นะ หมอตาลเพิ่งเห็น จะได้มีการ union กลับมาเจอกันอีกครั้ง กลับมาคบกันอีกครั้งด้วยนะคะ Compliment Earth Order ค่ะ ความสัมพันธ์จะแบบว่าค่อนข้างโอเคนะเนี่ย โอเคเลยแหละ โอเคเลยแหละเธอ เพราะว่าการกลับมาครั้งนี้สำหรับคนที่คุณรู้จักกันแล้วนะสำหรับบางคนที่รู้จักกันแล้วนะคะ มันจะเกิด passion มันจะเกิดความหลงใหล มันจะเกิดความคลั่งไคล้ใคร่รักนะคะ อืม คนทั้งคู่จะเข้ามาเติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดหายไปในเรื่องของจิตใจจิตวิญญาณหรือความรู้สึกนะคะ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่จับต้องได้ก็คือ เอ่อบางเรื่องบางราวในชีวิตนะคะ นั่นแหละ เขาก็จะ เข้ามาเติมเต็มคุณนะคะ คุณก็จะเข้าไปเติมเต็มเขาเช่นกัน ทั้งคู่จะเกิดความเสน่หา ความต้องการเคมีเข้ากัน เมื่ออยู่ด้วยกันแล้ว เมื่อพูดคุยกันแล้ว ขออนุญาตดูใกล้ๆนะคะ มันจะเกิดเคมีบางอย่างที่มันแบบ คุณเคยดูละครไหมคะ ที่แบบอุ้ยพระเอกนางเอกคู่นี้ เคมีเข้ากันดีมาก แกฉันแบบว่าคิดว่าเขาคบกันจริงๆ เออ เป็นในลักษณะแบบนั้นค่ะ เคมีที่ทั้งคู่เข้ากันดีมากๆนะคะ แล้วก็มันมีความ enjoy อยู่ในนี้ค่ะ มันมีความสนุกสนานอยู่ในนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา หลังจากที่คุณผ่าน heartbroken karmic relationship จบแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะคะ มันจะต้องผ่านช่วงเวลานั้น มันถึงจะมา union มารักกันกลับมาคบกันได้นะคะ คือคนทั้งคู่จะต้องอิสระและฟรีอะพูดง่ายๆนะ ความสัมพันธ์จะเป็นในลักษณะแบบไหนคะ ปาล์มทีค่ะ ยั่งยืนมั่นคงนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยเหมือนต้นไม้หนึ่งต้นที่มันจะต้องผ่านระยะเวลาการเติบโต ผ่านแดด ผ่านหนาว ผ่านฝน ผ่านหิมะใดๆก็ตามนะคะ แต่มันก็มีความมั่นคง มันยั่งยืนค่ะ รากมันฝังลึกเข้าไปแบบ ในดินไม่รู้จะแบบว่ากี่เมตรต่อกี่เมตร นั่นน่ะนะคะ มันเปรียบเสมือนความรักที่คุณและเขาผ่านกันมานะคะ มันจะมีความปลอดภัยค่ะ แล้วก็ยั่งยืนมากๆ เป็นการที่คนทั้งคู่ได้เติบโตไปพร้อมๆกันนะคะ และนี่คือสถานการณ์ความรักของใครคะ ใช่สถานการณ์ความรักของคุณหรือเปล่า ถ้าใช่หรือใกล้เคียงก็เปิดใจเปิดรับพลังงานดีๆไปนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe อย่าเลยและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกรางกันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่หมอตาลนำมาฝากนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักมานะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคน ลูกดวงทุกคนเลยนะคะ ที่ดูดวงส่วนตัวกับหมอตาล support หมอตาลเสมอมารวมกระทั่ง คิว อาร์ Code ตรงนี้ให้กำลังใจผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะคะ กราบขอบพระคุณจริงๆ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนช่องตาลลิตเติ้ลก็ปุ่มด้านล่างค่ะ ปุ่มรูปหัวใจคำว่าขอบคุณหรือว่า Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะทำคลิปดีๆต่อไป วันนี้ขอให้คุณมีความสุขค่ะ แล้วก็มีความสุขในทุกๆวัน ขอให้ความรัก happy ค่ะ ชัดเจนมั่นคงยั่งยืน ใครที่ยังไม่เจอขอให้เจอในเร็ววันนี้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ